ของแท้ Majesty นะครับ อ่าอยู่ข้างหน้าผมนะครับก็จะเป็นรถตู้ Majesty นะครับผม ของสวยๆงามๆเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์นะครับของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับอันนี้เครื่องยนต์ดีเซลอันนี้ อ่า Majesty ตัวนี้นะครับก็จะมีแค่สองรุ่นนะครับ มีแค่สองรุ่นตัวนี้จะเป็นตัว อ่า สอง สอง เอ็ม นะครับอยู่ที่ สอง เอ็ม ค่าตัวอยู่ สอง เอ็ม สอง นิดๆนะครับไม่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 สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดนะครับผม อ่า ความจุตัวนี้อ่าอยู่ที่ ความจุถังน้ำมันนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบลิตร นะครับเติมยาวๆวิ่งยาวๆกันเลยนะครับผม อ่าตัว เดี๋ยวดูภายนอกครับเดี๋ยวดูภายนอกพาชมภายนอกก่อนนี่ครับ Majesty สวยๆงามๆ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้า โอ้รอรอรอนี่ครับหล่อมาก ความหล่อดุดัน นี่ครับจะเป็น กระจังหน้าโครเมียมตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ อันนี้ด้านข้าง ด้าน นี่ครับ อ่า ความดุดันของ Majesty เนี่ยผมว่า สุดของเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้ รูปภายนอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาชมภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผม พาชมอีกทีหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวคร่าวๆกันแล้วกัน นี่ดู ด้านหลังนี่ มา นี่ครับหลังด้านด้านท้ายด้านท้ายของเขานะครับก็ ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นทรงทรงทรงสูงนะครับจะเป็นอ่าทรงแบบกระทัดรัด อันนี้คือด้านท้าย การตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม สัญลักษณ์ของ Majesty ที่เห็นที่โดดเด่น นะครับเป็น ล้ออลลอยที่เป็นปัดเงานะครับผม มาชมสวยๆ ของ สวยของงามนะครับผมก็อยากจะให้ชมเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับนี่ นี่การดูดูด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็น คิ้วประตูแล้วก็เป็น กันชนด้านหลังนะครับ ก็มีโครเมียมที่ โดดเด่น นะครับที่เปิดประตู ว้าสวยงาม สวยงามสวยงามสวยงาม นะครับอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยว ผมพาชมด้านในนะครับ มา นี่ครับ นี่ นี่อันนี้ พวงมาลัย พวงมาลัยอ่ะ จะเป็นหุ้มหนังตกแต่ง สวยงามนี่ เป็นลายไม้ข้างบนนี่ครับ ผสมกับ ลายไม้ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นแบบ ปุ่มสตาร์ทนะครับเป็นกุญแจรีโมทไม่ได้เสียบแล้วก็หรือว่าบิดนะครับจะเป็นกดปุ่ม นี่ความพรีเมียมของเขานะครับ นี่แผงประตูนะครับ แผงประตู ปุ่ม control กระจก หรือว่า การปรับ กระจกนะครับพับกระจก นี่แต่ขนาดแผงประตูก็ กินขาดนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็น คอนโซลนะครับด้านคอนโซลกลาง เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็จอใหญ่จอใหญ่นะครับดูโอ้โหแบบสุดยอดสวยงาม เอาสวยงามไปกว่าละเออ ทรงสปอร์ตพรีเมียม นะครับการตกแต่งการออกแบบคอนโซลด้านหน้า คันนี้ก็จะเป็น ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับนี่คันเกียร์อยู่ด้านกลางจะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ โดยรวมของ คอนโซลด้านหน้า รวมทั้งแผงประตูนะครับ ผมจะพาดู แบบ เอาเอาแบบ เขาทุกซอกทุกหลืบของ Majesty คันนี้นะครับ <laughs> เอาแบบทุกมุมเนาะ เออใครที่อยากจะดูตัวจริงนะครับ ตอนนี้ Majesty อ่า สังกัดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับโตโยต้ามหาสารคามนะครับ จอดอยู่นี่แหละ ใครที่อยากจะชม ใครที่อยากจะดูตัวจริงนะครับ นี่ครอบครัวใหญ่ๆ คันนี้จบเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้จะเป็นชุดพรมนะครับ นี่ รายละเอียด เขาใส่เป็น Majesty อ่าปีนหัวจักหน่อยครับ อ่า อันนี้อันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาชม ห้องผู้โดยสาร มา อันนี้ก็จะเป็น อ่าห้องผู้โดยสารแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม มีสามแถวนะครับแต่ว่าแถวหน้า ดูดูแถวหน้านะครับดูแถวหน้านี่ เบิ่งซาซาสวยๆงามๆอันแถวหลังแถวหลังเนี่ยครับอ่านี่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 แถวหลัง นี่ ทุกซอกทุกมุมทุกหลืบ นี่ครับครอบครัวใหญ่ๆนะครับจัดคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็น Majesty นะครับอันนี้ห้องอ่า เบาะผู้โดยสารแถว ที่สอง เออแถวที่สอง <laughs> แถวที่สองนะครับก็จะมีอยู่สองเบาะ นะครับ เบิ่งแล้วบ่ผิดหวัง ใครที่อยากชมตัวจริงนะครับหรือว่าใครที่อยากสัมผัสลองมานั่งดูครับ ตอนนี้เขาประจำการอยู่ที่โตโยต้ามหาสารคามสำนักงานใหญ่นะครับ มาแน่นอนแน่นอน นี่ครับเอาเดี๋ยวผมพา ปรับเบาะ อ่ะอันนี้จะเป็น อ่าที่พักขาที่พักน่องอ่านี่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 การปรับนะครับวิธีการปรับก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเอาลง เอาลงก็กดตัวนี้แล้วก็อ่า กดกดเท้าลงนิดนึงนะครับกดเท้าลงนิดนึงอ่าโอเคขอบคุณครับ แน่นอนครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ <laughs> อันนี้เป็นพนักพิง นะครับอ่านี่ที่พักแขน เบิ่งเบิ่งความพรีเมียมของเขาครับ เบิ่งความพรีเมียมของเขา นี่ครับใส่ถูกรายละเอียดครับ ทุกรายละเอียด ทุกระเบียบนิ้ว นี่เลื่อนเลื่อนอ่าเบาะเบาะแถวนี้ครับเออเบาะแถวนี้เลื่อน เลื่อน ขึ้นเลื่อนลงเลื่อนเข้าเลื่อนออกเออเลื่อนนั่นแหละครับสูดไปสูดมา เออ นี่ครับ นี่เบิ้งเบิ้งผมเลื่อนให้ดูผมเลื่อนให้ดูนี่ครับ จะใช้การเออจะใช้เป็นก้าน control ตัวนี้นี่ครับ นี่ ว้าแน่นอน Majesty คันนี้ว่างครับคันนี้ว่างจัดได้เลย นะครับเอ้า การตกแต่ง แผงประตู นะครับ อ่าประตู ประตูของ Majesty นะครับก็จะเป็น อ่าประตูไฟฟ้าครับสไลด์ด้วยไฟฟ้า หรือว่าเราจะ control ที่ กุญแจได้ครับ นี่ดูการปิด ครับ สกิป นี่ครับมาดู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 ว่า นี่ครับ เนี่ย สิบอพรีเมียมได้จังใด สิบอพรีเมียมได้จังใด เปิดครับง่ายๆไม่ต้องกดแรง สิบอพรีเมียมได้จังใด เออ เดี๋ยวผมพา ดูนะครับ ห้องผู้โดยสาร ด้านหลังด้านหลัง ความพรีเมียมของเขาผมว่า super super premium super premium ไปเลย นี่ครับ ไม่ถือว่า บอบออึดอัดดิ บออึดอัดครับ นี่นี่อันนี้คือผมขึ้นมานั่งครับผมลองขึ้นมานั่ง อันนี้ แถวสุดท้ายหรือว่าแถวที่สามของ Majesty อ่า อันนี้ที่มองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้า นี่ครับ ผมค่อนข้างที่จะตัวใหญ่สูงร้อยเจ็ดสิบ เอ๊ะบอบอบออึดอัดเลยครับไม่อึดอัดเลย นี่ครับถ้าเกิดว่า อ่ะผมผมผมจะจะเลื่อนเบาะที่ที่อยู่ด้านหลังหรือว่าผมจะ control เบาะเนาะ นี่จะมี ตัวนี้นะครับนี่ กดครับ นี่นี่ครับผมกดปุ๊บผมสามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ครับ นี่ ครับผมผมผมจะ เอ่อ เลื่อนทั้งหน้าก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าผมมานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ผมก็ control อยู่ข้างหลังก็ได้นะครับ บ้า แน่นอน ความสปอร์ตความหรูหราต้องยกให้เขาครับ นี่ บ้า ผมเขาว่านังเหรอผมชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้จะเป็น เบาะเดี๋ยวผมปรับให้ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นี่ครับจะมีตัวตัวปรับตัวนี้ครับ แค่ดึงตัวนี้ดึงปึ๊บก็ปรับได้เลย ปรับให้ดูนี่ นี่ อ่ะโอเคเวลาเขาลงนะครับเวลาปรับลงคือจะเป็น โอ้เป็นโต๊ะปิกนิกเลยเด้เนาะ โต๊ะปิกนิกเลยนี่ นี่ นั่งนั่งเบาะนี้ครับนั่งเบาะนี้ แล้วก็ นั่งเบาะนี้นี่ครับนี่แล้วก็ตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นเฮ็ดเป็นโต๊ะได้เด้ครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มครับนี่ครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่ม สำหรับ Majesty บ่ต้องแต่งหยังเพิ่มมาผมว่า เนาะเดี๋ยวเราผมพาเบิ่ง นี่ครับ ข้างบน ช่องแอร์ครับช่องแอร์แล้วก็ ที่ปรับ เห็นบ่ครับปรับแอร์ นี่ลำโพง สวยงามโอ้ ผมว่าบ่ผิดหวัง เขามาเบิ้งได้ครับเข้ามาดูตัวจริงได้ครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่ มานี่อ่ะโอเคเดี๋ยวพา การปรับนี่ครับจะเป็นม่าน เบิ้งเบิ้งนี่ครับนี่ม่าน เห็นไหมครับ ความเป็นส่วนตัวเดี๋ยวม่านด้านหลังนี่ครับ ปรับขึ้นไป นี่ครับหรือว่าใครอยากจะ ไปใส่ม่าน อีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับก็จะเลื่อนลง เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้อ่า การเปิดประตูจากด้านในก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นะครับใครที่อยากได้รายละเอียดหรือว่าใครที่อยากจะชมตัวจริงของ Majesty นะครับ คันนี้นะครับจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับโตโยต้ามหาสารคาม สำนักงานใหญ่การปิดประตูไม่ต้องดันแรงนะครับบ่ต้องไปบ่ต้องดึงครับบ่บ่บ่ต้องดึงแฮงบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมาย นี่ครับ นี่สกิดนิดเดียวครับปิดได้เลย บ่ต้องห่วงบ่ต้องเสือกครับความเป็น Majesty ของเขา รวมๆนะครับ อ่าตัวเลขนะครับค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ สอง เอ็ม นิดๆไม่แพง ไม่สูง นะครับโอ้ย สุดยอดแห่งความพรีเมียม มา สวยงามเนาะ งาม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  พาเบิ่งล้องามๆครับ ขอบล้อจะอ่าเป็นล้อสิบเจ็ดนะครับ ล้อสิบเจ็ดล้อลอยปัดเงา เนี่ยอันนี้ พลาสติกคุ้มไว้นะครับกันฝุ่น นี่ครับ ล้อสิบเจ็ด เห็นไหมครับอันนี้กันกระแทกประตูเห็นไหมครับเป็นชุดสเกิร์ตเนี่ย โครเมียมอะไรยาวด้านหลัง เห็นไหมครับ สุดยอดเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวพาเบิ้ง อ่าด้านหลังฟับ อ่าประตูด้านหลังนะครับประตูด้านหลังจะเป็น ค้ำโชคนะครับเป็นโชค บอแมนไฟฟ้านะครับ โชคดึงขึ้น อ่ะ กดแล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาปิดประตูอ่ะก็เฮาก็ ใส่แห้งจักหน่อยนะครับประตูด้านหลังมันค่อนข้างจะหนักนะครับ นี่ เนี่ยเฮาจะเฮ็ดคันถ้าเกิดว่าเฮ็ดไฟฟ้าก็ก็เฮ็ดได้นะครับ เป็นการตกแต่งเพิ่ม นี่ครับ โชคอะใหญ่ครับ ใหญ่ดิใหญ่ก้านโชคใหญ่ๆครับนิ้วผมใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่านิ้วผมอีก <laughs> โอ้สวยงาม นี่การปูพื้นนะครับการปูพื้นของ Majesty ครับเขาจะปูด้วยพรม เต็มพื้นเลยนะครับเต็มพื้นเขาไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มไม่ต้องไป อะไรเพิ่มมากมายนะครับไม่ต้องเฮ็ดหยังเลยล่ะผมว่า Majesty คือจบ นี่เห็นไหมครับ สวยงาม นะครับใครที่อยากจะ ดู ชัดๆดูเต็มๆนะครับหรือว่าดูให้ชัดเจนคุยรายละเอียด ได้นะครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับเซลนิวโอ้ย จัดให้ครับใครอยากดูรุ่นไหนใครอยากชมรุ่นไหน บอกผมได้นะครับผมจัดให้ครับ ผมจัดให้เลยครับใครอยากดูใครอยากต้องการให้ผมรีวิว คันไหนนี่ครับพรีเซนเตอร์นะครับพรีเซนเตอร์เซลเทพนะครับเซลเอ <laughs> ใครอยากชมรุ่นไหนใครอยากให้ผมรีวิวคันไหนรุ่นไหนนะครับบอกผมได้นะครับสกิดผมมาเลยนะครับผมจัดให้ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาใครอยากจะเข้ามาชมตัวจริงนะครับบอกผมได้นะครับ ผมจัดให้นะครับผม ทุกคำขอ ทุกคำขอเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจัดให้ทุกรุ่น ผมเห็นรุ่นไหนมาลงนะครับรุ่นไหนออกใหม่รุ่นไหนมาลงใหม่ๆแล้วผมจัดให้นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับก็นะ ขอนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้นิวด้วยนะครับเพื่อที่จะนะครับได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ให้ชมกันทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม